ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว สนับสนุนโดย รองเท้านักเรียน GERRYGANG รุ่นไดมอนด์
ร้านนี้ใช่ไหม
เฮ้ยคุณพ่อคะนี่รองเท้านักเรียน
อะไรลูก
GERRYGANG รุ่น diamond ค่ะดูสิคะมีเพชรด้วย
เฮ้ยถ้านี่เพชรแล้วไหนประจวบอ่ะ
อ๋อเลยเพชรไปหน่อยค่ะ สนุกสนานคุณพ่อ
เฮ้ยน้องครับ
ค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาลูกหรือว่าหลานมาดูรองเท้านักเรียน GERRYGANG ค่ะ
ลูกครับ
โอ้ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนคุณพ่อเหรอ
ไม่เหมือนคนเลย
คือหนูไม่ใช่คนเลยค่ะหนูคนกรุงเทพค่ะ
โอ้ย
ไม่พี่เขาหมายถึงว่าหน้าตาลูกอ่ะไม่เหมือนมนุษย์มนา
คุณพ่อพูดอะไรก็ไม่รู้นะหนูอายหมด
เอ้ ย
เฮ้ย ขอโทษนะคะนี่อายหรืออวดคะเนี่ย
ค่ะ อายค่ะ
ว่าแต่หนูชื่ออะไรลูกน่าเอ็นดู
คือหนูว่าชื่อใบพลูค่ะ คุณปู่ชื่อใบตอง คุณน้องชื่อใบยอ
อ๋อ โอ
ส่วน้คุณพ่อ ใบ ค่ะ ชอบตอนชัด
เฮ้ยเป็นคนตลกนะคะพี่อู๋ธนาธรเนี่ย
ตะเกียกตะกาย
เฮ้ย
อุ้ยส่งมาตลอดเลยอะ
หนูชื่อใบพลูเหรอ
ใบพลูค่ะ
คล้องจองกับพี่เลย
คุณพี่ชื่อ
ใบหนาด
โอ้ ถ้าไม่หาผมว่าขายของดีแล้วครับ
อ๋อ
คือว่าลูกสาวเนี่ยเขาวอนมากอยากได้รองเท้า
ชอบครับ
GERRYGANG
อ๋อเหรอ
แล้วไม่ได้อยากได้คนเดียวนะจะซื้อไปฝากเพื่อนด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะเพื่อนใบพลูเนี่ยค่ะชอบรองเท้านักเรียน GERRYGANG รุ่น diamond ค่ะเพราะว่าดูนี่ค่ะนี่ได้
ไหนคะ
มีเพชรตรงนี้เพชรหมุนได้ด้วยปุ้ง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 
อ้าย
งั้นจัดมาให้เลยนะครับ2คู่
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณพ่อหนูขอรองเท้าผ้าใบคู่ดีกว่าค่ะ
วิฉลาดเลือกนะคะเนี่ยใช่ค่ะรองเท้าผ้าใบ GERRYGANG เนี่ยนะคะใส่เบาสบายแล้วก็ใส่ได้หลายฟังก์ชันค่ะใส่ไปเรียนก็ได้ใส่ไปเล่นกีฬาก็ดีหรือใส่ไปเที่ยวนะอุ้ยปังค่ะ
ถ้างั้นจัดมา3คู่เลยครับ
สามคู่นะ
เดี๋ยวผมมาเอานะครับ
ได้ค่ะ
เลือกเลยลูก ไอ้จิ๊บ
เอ้ย อะไรอยู่
ต้องการเจอตัวอยู่
ทักซะตกใจหมด
เมื่อวานพี่ไปงานเลี้ยงรุ่นมาเจอเพื่อนเยอะเลยเว้ย
ไม่ได้ถามผมไปก่อนเลยพี่
ก็จะเล่าให้ฟัง
โธ่
นี่
เจอเพื่อนแล้วเป็นไง
เพื่อนสมัยเรียนนะตอนนี้มันเป็นนายกไปแล้ว
จริงไหมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรี
ยกหินยกทรายนี่ล่ะ
อ๋อที่พาลูกมาซื้อรองเท้านักเรียน GERRYGANG
ใช่
รุ่นไดหมึก
Diamond ค่ะ
รุ่นไดโดมอน
Diamond ค่ะ
อ๋อรุ่นไดดโม
เฮ้ย
Diamond
รุ่นโดเรมอน
พอแล้วอ่ะ
รุ่นโดเรมอน อุ้ยช็อตแรง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวพี่ต้องพาลูกไปเติมก่อน
เติมอะไรฮะ
เติมอะไรครับพ่อ
แอบเติมมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เติมลมยาง
โอ้โห เผลอไม่ได้
FC ใบกัญชง